พระเอกหมอลำชายใครจะยืนหนึ่งในการสำรวจความนิยม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เพจช็อปดาราได้สำรวจความนิยมศิลปินหมอลำชาย โดยการโหวตผ่าน SMS และกดไลค์ในเพจช็อปดารา การโหวตครั้งนี้มีหมอลำชายยอดนิยม 8 พระเอก โดยมีท็อปนรากร แมนจักรพันธ์ บอยศิริชัย นุกเกอร์กฤษกร แบมธนวัฒน์ ไดมอนด์ฤทธิไกร เจมส์บอนด์ อลินันท์ โบ้วัชระเริ่มเปิดให้โหวตตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 โดยการโหวตครั้งนี้มีทั้งฟรีและไม่ฟรี การโหวตฟรีก็โหวตผ่านเพจช็อปดารากดที่รูปเดี่ยวของศิลปินและเข้าไปกดไลค์ 1 ไลค์เท่ากับ 1 คะแนน โหวตโดยใช้ SMS ถ้าท่านต้องการโหวตศิลปินในดวงใจก็แค่เข้าไปพิมพ์รหัสศิลปินของท่านและตามด้วย SMS 4806699 ครั้งละ 6 บาท โหวต 1 ครั้งเท่ากับ 3 คะแนน โดยถ้าท่านจะโหวตท็อปนรากรไปที่ J01 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 แอนจักรพันธ์ พิมพ์ J02 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 บอยศิริชัย พิมพ์ J03 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 นุกเกอร์กฤษกร พิมพ์ J04 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 แบมธนวัฒน์ พิมพ์ J05 ส่ง SMS ไปที่ 4806699 ไดมอนด์ฤทธิไกร พิมพ์ J06 ส่ง SMS ไปที่ 4806699 เจมส์บอนด์อรินันท์ พิมพ์ J07 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 โบ้วัชระ พิมพ์ J08 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 โหวต1ครั้งเท่ากับ 3 คะแนนถ้าเป็นในระบบ SMS เสียค่าโหวตครั้งละ 6 บาท ถ้าโหวตผ่านเพจช็อปดารากดไลค์1ครั้งเท่ากับ 1 คะแนน ปิดการโหวตวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 แล้วจะมีประกาศว่าศิลปินคนใดยืนหนึ่ง และได้คะแนนโหวตสูงที่สุดมีผู้สนับสนุนสูงที่สุด เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมกัน ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่สวัสดีครับ